Ricky Rina two R channel. Click like, click share, and subscribe please. และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูเต่ากันนะคะ Hi guys, we're going to see some turtle.
มาเรียนรู้เรื่องเต่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล กองทัพเรือค่ะ อันนี้ศูนย์การเรียนรู้ในอาคารอ่ะเข้าไปเลยค่ะ
Okay, let's go.
เฮ้ย ข้างในมีอะไร มีอะไร มีอะไรตรงนี้นีโม่
Nemo, Nemo. It even have a black Nemo too.
อ่าปลาการ์ตูนนีโม่อันนี้ป่าชายเลนค่ะ
And
มาป่าชายเลนตรงนี้ ป่าชายเลนจำได้ไหมตอนที่เราไป นี่เห็นไหม นี่คือต้นอะไรคะ
ต้นไก่
อืม อ่า นี่สำรวจ <laughs> ต้นต้นขาไก่
Monkey.
อ่าอันนี้ป่าชายเลน
ปะ
โอ้ใหญ่มากเลย นี่ปลาอะไรเอ่ย
มัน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 เหนื่อยท้อง
เหรอคะ ตามป้ายก็จะมีให้ความรู้ใช่ไหมคะ ว่าทะเลไทยยาวกี่กิโลเมตรพยูนอันนั้นคือตัวพยูนใครเห็นไหม
No.
รู้มากนะตัวใหญ่ๆนะตัวพยูน ป่าชายหาด อันนี้ป่าชายเลน มีปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดา ก็คือขี้ปลาวาฬเนี่ย ปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬ หรือว่าเรดไท แล้วก็ปรากฏการณ์ปะการังฟอกสี นี่มาดูซิที่เขาถามว่ารอยแบบนี้คือร่องรอยของสัตว์ชนิดใด ด็อก รอยของอะไรนี่อ่านซิรอยของอะไรใครทายถูก เต่าใช่ค่ะ นี่เห็นไหมรอยของเต่าอันนี้คือรอยของเต่า
Turtle.
How many kind of the beach? Three kind เห็นไหม มี yeah sand
One,
rock and the mud นี่ มีสามแบบหาดทราย หาดหิน หาดโคลน
มันคุณขาลงข้างล่างเหรอคะ
อ๋อ ก็พี่เวลาพี่เขาเข้าไปให้อาหาร แต่เขาจะเข้าทางนี้ค่ะ ไหนโทโทซีเรีย
Up there.
อ๋อ เห็นแล้ว เห็นเต่าแล้ว
อุ้ย
Sea turtle อืมมีนิโมอีกแล้ว
จับนี้ Mushroom! Is that a giant mushroom, Rina?
ไหนมัชรูม
You like mushroom?
อันนั้นปะการังลูก <laughs> ปะการัง ไม่ใช่เห็ดไม่ใช่มัชรูม
แต่มันเหมือนรูปเห็ด
เออใช่ มันทำเหมือนรูปเห็ดค่ะ เขาจำลองขึ้นมาเออก็จะมีอควาเรียมเล็กๆ
โอ้นะ
ให้เด็กๆดูใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า แล้วก็มีแต่ละที่ก็จะมีป้ายบอกความรู้ใช่ไหมคะ อ่าไปค่ะ เดี๋ยวตึกต่อไปเลยค่ะ อาคารต่อไป อ่า อันนี้คือกำเนิดกองทัพเรือ อันนี้ประวัติของกองทัพเรือนะคะ อ่า เดี๋ยวเราถ่ายรูปไว้จะได้เรียนรู้กับประวัติกองทัพเรือด้วย นี่คือห้องแสดงนิทรรศการค่ะ โอ้ใครเห็นอะไรมั่ง อันนี้ใช่เต่าจริงไหมคะ rina This is the real one.
No.
อ๋อ อันนี้คือรูปจำลองเฉยๆ นี่ลุกลุกลุกหัวใจมันอ่าอ่านไปดู อันนี้คือเต่า
หัวใจ
นี่เต่าตะนุ ไข่เต่า นี่ไข่เต่าเห็นไหมลูก
ไข่เต่า
อ่า ไข่เต่า
นะ
เต่าออกลูกเป็นอะไร เป็นไข่หรือเป็นอะไร
เป็นลูก
ไม่ใช่เป็นลูก เป็น เป็นไข่หรือเป็นอะไร
เป็นไข่ Let's go see the real turtle. Yeah!
อ่า ไปแต่เข้าไปดูเต่าจริงใช่ไหมคะไปเยอะไหมใครเห็นเต่าตัวใหญ่ไหม
Oh, over there! นี่ไงเหยียบได้ไหมคะ
โอ้โห ได้ค่ะ อืม ใหญ่ไหมตัวนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่
อืม ไปดูตรงสะพานต่อปะเผื่อมีอีก ตรงนี้เยอะมาก ตรงนี้เยอะ อู้ ตรงนี้เยอะกว่า
โอ้ ตลอด
กินอะไรอ่ะ กินอะไรบอกเพื่อนๆสิเต่ามันกินอะไรลูก
กินใบไม้
กิน กินใบไม้เหรอ กินผักหรือเปล่า
Can we go swimming there? With the turtles?
No <laughs> you want นี่ไงตัวหนึ่งเนี่ย ใช่ไหม ใช่ตัวนั้นน่ะใช่ไหมลูก
No!
<laughs>
มันมีแค่ปลา
อ๋อปลา ไม่มีเต่า อืม ตรงนู้นมีสะพานให้เดินไปดูทะเลด้วยใช่ไหมคะ rina
ใช่
อ่า that's true. อ่า ร้านค้า มีของที่ระลึกใช่ไหม
หวังคุณเจ
อืม มีพวงกุญแจ มีเสื้อ มีหมวก มีกระเป๋าด้วย
ไหนคะ มีนาฬิกา
อ่า
มีทุกอย่างเลย
แล้วคะอ่าตรงนี้เป็นอะไรบอกเพื่อนๆซิเป็นบ่ออนุบาลใช่ไหมคะเข้าใจไหมบ่ออนุบาลอ่ะ
อันนี้อนุบาลอะไร
อนุบาลอะไร อ่าถามที่อนุบาลอะไร
อันนี้อนุบาลอะไรคะ
ถามเต่าอ่ะอนุบาลอะไรแล้ว rina อนุบาลอะไร
สอง
เอออนุบาลสอง <laughs> มีเต่าตัวเล็กไหมเดินไปดูตรงนู้นป่ะ โอ้นี่หลายตัวเลย
นี่ไงเต่าเล็ก อันนี้พวกเต่าใหญ่ นู่นไงเต่าเล็ก
ใช่ไหมบอกพี่
อันนี้ใช่สองไหมเนี่ย โอ้ย
นี่อายุมันก็หกสี่เดือนถึงหกเดือนนะครับ
เออ
พ่อ ricky
เมื่อกี้บอกเขาว่าบ่ออนุบาลเนาะน้องถามว่าเต่าอันอยู่อนุบาลอะไร <laughs> พี่เขาบอกนี่อายุสี่ถึงหกเดือน
นี่อนุบาล
โอ้ อันไหนอันไหนเล็กอันไหน so small
เต่านี่ไงเต่าเล็ก
เออขนาดเล็กอันนั้นหนึ่งถึงสองเดือน
This is one
นี่
two two months.
one
This
one to two months
อันไหนสองอันไหนอยู่อนุบาลสองไหนคู่เต่า
ไหนครูเต่า ไหนครูเต่าเต่าอยู่อนุบาลอันไหนครู นี่ไงคุณครูเต่าพี่เป็นครู
เต่าเล็กก็
เต่าเล็กกินอะไร
เต่าเล็กก็จะกินเป็นพวกอาหารเม็ดแล้วก็เป็นปลาสับแล้วก็วันนี้เราก็ให้ผักไปครับ
อ๋อ
หลักๆที่นี่เราก็จะให้ผักแล้วก็อาหารเม็ดแมงกะพรุน แล้วก็ปลาสด
อ๋อได้ยินไหมเต่ากินอะไรมั่งคะ
ฮัลโหล
จำได้จำได้ไหม
No.
<laughs> ปลาแมงกะพรุนปลาสับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรคะ
Turtle, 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 turtle,
Total ก็คือ what we learn about today
turtle, turtle, turtle.
สำหรับคลิปนี้
ก็ขอลาไปก่อนนะคะ กดตรงนี้
กดตรงไหน
กดตรงนี้ค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง ด้วยนะคะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ทำไงก่อนคะ
ขอลาไปก่อนค่ะ See you on the next video. Bye bye.